อุ้ยงามแห้งจ้ะ ป๊าด อุ้ยแดดบดๆพอดีเลยเนาะ
จุ่มงามเลยงามดี
ป๊าดพี่ค่ะ
เรื่องดอกนึง
พี่ลากเงามาพี่ อู้นั่น
แข็งแห้งเลย
เพิ่นบ้านมาเพิ่นก็เหมือนเพิ่นเรียงลำดับมาเลยเลย
เรียงลำดับเป็นแถวไปเลย
บ้าน
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมพบผลสาวเดือนอีสานบ้านนาพะลุยครับผม วันนี้พอกัน คลิป2เนาะต่อจากเก็บเห็ดปวกต่อด้วยครับผม
จ้ะ พาเลาะเก็บเห็ดปวกต่อค่ะ
ครับช่วงนี้ก็ส่วนหลายเสียนเห็ดปวกเนาะ
จ้ะ
เด็บลุ่นประพลสาวเดือนครับผมสิมานหลายสำใดเนาะ
ไปค่ะ
ไปลุยกันเลยครับผม สาวเดือนพอยัง
นี่หยัง มันยังมาโผล่เอาเถอะ ไปยางหาเห็ดปวกยางไปยางมาโผล่เอา
พอเห็ดตับเต่าเสยพี่น้อง
โอ้ยมีจะดอก
ตับเต่าใหญ่สิ
ป๊าด
อ๋อดอกมันงามดู
โอ้ย
โอ้โหสุดยอดเลย ตับเต่ายักษ์
เอาเลย
เอามาสิดู โอ้ขาสำแขนนี่พี่น้อง เอา
ไหน
หักเลย นั่นละ
ขาเพิ่นก็อยากอันนี้แหละ จ้ะ
สองดอกโอ้โหดอกนึง
อุ้ยอ้าย
ไหน
อุ้ยอ้าย อ้ายกำลังขึ้น
กำลังขึ้นบ่ โอ้ยกำลังขึ้นอีหลี
อุ้ย
ดอกนึง
นี่ดอกน้อย
โอ้ย
จงไหวบ่หึ จงไหวมาเอามือ
เย้จะไหวมาอื่นสันสิมาพอมันเก่าบ่ล่ะเอาเก็บเลยเสดือน กำลังขึ้น
น้อยๆน้อยๆเก็บไว้นี่
สัญญาณที่ดี
นี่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 
กำลังขึ้นนิดหน่อยถมไว้ ขึ้นอีกดอกนึง ไต่ต้องอยู่ไต่ต้อง ดอกนึง
ดอกแป้งหมดบ่
จักเดี๋ยวนี่ดอกนี้ด้วยเก็บเลยเก็บเลย นั่นละมันจะเห็ดปวกด้วยครับผมพุ่น
โอ้ พูน
ดอกงามเลย จุ่มงามเลย
เหมือนดินบ่เข้าเสียมบ่เข้า
ปล่อยแล้วครับผม
อ๋อ อุ
ให้เดือน้เปิดเบิ่งหุ้นงามแห้ง
ย อุ้ยงามแห้งจ้ะ ป๊าด อุ้ยแดดบดๆพอดีเลยเนาะ
จุ่มงามเลยงามดี
ป๊าดพี่ค่ะ
เรื่องดอกนึง
พี่ลากเงามาพี่ อู้นั่นเดียกำลังขึ้นนี่
โอ้ยงามครับ
เปิดใบตองก็สิมีเสียงจักหน่อย
โอ้ยงามแห้งงามแห้งเนี่ย
ป๊าด โอ้ย
แล้วจะหลวดเลย เปิดดอกนี้เลยนะดอกขึ้นสองดอกนี้
โอ้ดอกตู้สองดอก
งามครับ เอาเดือดงัดเลย ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขาเงานี่นะลีขาเงานี่
เป็นหยัง
ดอกหน่อย นะแล้วดอกหน่อยยังขาเงาเลยเดือด ขาเงาขาเงา
เป็นหยังเด้อดอกงามสิเด้อ
ขาสั่นสั่น เสียบเลือกปัดขาสั่น
โอ้ ย
เสียบสั่นสั่นปัดขาเงา
อีหยัง สิยัด
สุดยอดเลย
อุ้ยนี่คู่นี่งาม โอ้ย
งอ
อยากว่าแดดบดบาด
แดดออกไปเดือดตึ๊บ
จบเลย
งามเลยครับ
ดูไม่ต้องเลิกหน่อยเนาะ
ลึกแห้ง
โอ้ยบ่แม่น ห้อยละค่ะ แงว
งาว
เป็นยังดอกชม
เอาเป็นเล็ก
ยังไงล่ะชม โอ้ดินยังเปียกอยู่
ชื้นด้วย
ดินทั้งเปียกๆกันหน่อยเนาะ
ดินชื้น แต่ตีสังเกตบ่เห็นเชื้อเห็ดเลยนะ
แม่นจ้ะ
บ่มีเชื้อเห็ดออกเลย
ครับ
เห็นดอกเดียว
ก็สวยค่ะ
ล่างขึ้นเลยนี่เนาะจุดนี้ดินชื้นแห้ง
ครับเอาเลยนะ
ดินชื้น ดินชื้น
โอ
ดินชื้น้แห้งเลย
ปาดขาจ้ะ งามๆเลย
สวัสดีครับผม
โอ้ ใหญ่อยู่ค่ะตำปน
บุคคล <laughs> ตำปน แกงตัว
โอ้เดี๋ยวถ้าผลถ้าผีมันแก่แน่จังหน่อยเนาะ
ขึ้นไม้ก็มีเลย
แม่นจ้ะ
ขึ้นไม้ก็มีออกหลังก็มี
ออกก่อนก็มี
ออกก่อนก็มี
อู้ ขึ้นใหม่ก็มีออกหลังก็มี
ออกหลังก็ถือตัว
ออกหลังเหรอเขาเอิ้นขึ้นใหม่ ออกก่อน ดีเนาะ
เด็กแซงอยู่
แก่
เรื่องนะ อ้อมโพนเลย อ้อมโพนเลยครับผม นี่มึงงามเลย
มันไม่ชุ่มเลย
นี่แท้ชุ่มห้องบริเคียลงเนาะ ใส่มือต้องเนาะ
โอ้สามดอก
เป็นแถวคุณเลย ครับผม ตัวนี้มาจุ่ม มาทำเคลียร์เบื้องที่นี่เคลียร์นะ เคลียร์จอยเคลียร์นะ บุเล็กหรอก กำลังงามเลย
อุ้ยจู กำลังงะมองนี่มองจ้ะ
กำลังงะ ตอนเนื้อมันครับผมหอมโพ่นเลย
นี่จุ่มบน
ยาวไปถึงครับผมยันเลย สุดยอดเลย
ถ่ายให้เป็นภาพรวมอะไรเลย
ภาพรวมอะไรครับผมโบแมนแบบเต็มเนาะจะเกือบแบบกระจายเลย
กระจายค่ะ
ตอนนี้ก็คือ หัวร้องเลย เขาทั้งไหนละมือกอง
นี่ว่าพี่
นี่คือ
อุ้ย
เอาเลย เนี่ย
เดี๋ยวตัวใหญ่โพด เสียมคาแขน
มันหนักนะ
อุ้ย
สวยงามมาก นี่มาตั้งที่ต่อ
มีจูมบ่
ไม่ค่อยเปิดหาที่
โอ้มันดึงเลยตัวนี้ แม่เพิ่นกินขาหมดเนาะ แม่เพิ่นกินขาหมด
โอ้คนนี้หลายเนาะ
แม่นจ้ะ เจ้าพี่งาม
แข็งแรง
เพิ่นบ้านมาบ้านมาเพิ่นก็เหมือนเพิ่นเรียงลำดับมาเลย
เรียงลำดับเป็นแถวไปเลย
บ้านสามบ้านเร็วสินะ อันนี้บ้านหลัง โอ้แม่งอีหยังดูตา
บรรยากาศร้อนแฮงเนาะมื้อเนาะอู้เหมือนได้จุ่ม
โอ้ย เดือเครือ ไม่คือบ่กระจก ไป
จุ่ม
จุ่มนึง
จุ่มนึง
นี่
อุ้ย คุณรู้ อุ้ย
โอ้โห
สุดยอด เครื่องตาแล้ว
ไป ไม่ถูกบ่ เออ นี่ดิ
เอ้า
โอ้ย ขาคิว
กินคือเลยตัวนั้นเนาะ
เอาไปโหลด
กินคือเลย
แม่นจ้ะ
เรือนพอตะเตายักษ์
โอ้ย
อลังการงานสร้าง
บ่คือตัวฝัน
บ่คือบ่ฝันสิพ่อ
ดินแห้งเด้นี่
แห้ง
ดินแห้ง งับ โอ้ย
ยังกินขามันเบิด <laughs> กินคือแหน
แม่น
ให้บอกอย่าเกิดดอกเดียวเนาะ กินคือกินแน่ กินคือว่า
นี่งามอยู่จ้ะ นี่แกงแซ่บเลยนี่
ไป เดียวจ้าเดือน นี่
แล้วดอกหนึ่ง
พูดครับผม ฟังเสียงว่าก็ฮู้ว่าเมิดแฮง
โอ้ย
แม่น เป็ดกองๆเลย พูดนะ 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 ถึงโพนพูดเลย
ปีหน้า
พูด พูด โพนพูดเลย เบิ่ง เบิ่ง ฟังพูด เบิ่งครับ เสียดาย
ว่ากันไหม
เสียดายแฮง โอ้ พอขึ้นได้ที่เจ้า ผู้หนึ่งพอไหว
โอ้ย คักหน่อย
นี่ครับผม
ได้แกง ได้
พอแบบนี้เลย พวกนึงหันหลายกว่านี้อีก
ได้แกง จุดเอาเลย
คนที่ไหนเบิ่งแหน่ มีเทิงนี่
นี่
เกือบ 10 ตัว
อุ้ย นั่น
แกงสวย
อุ้ย เนี่ย ขาวบ่ โอ้ ใหญ่คัก ไหนล่ะ เห็นขาเห็ด <laughs> ใบตองบัง
ครับ จูมครับผม โอ้ มืดแล้วเนาะ เปิดไฟเนี่ย
จ้ะ
อ้าว
โอ้ย หอมหมากอันนี้
จูมแล้วก็เข้าบ้านนะครับผม ไปพายเบิ่งบ้านก่อน
หอมหมากพอก
หอมดีเนาะ อุ้ย เบิ่งพี่น้อง เอาได้บ่
ได้
ได้บ่ ได้บ่ สาวเดือน
ได้ ได้ ได้
เอ้า ได้เสย
เสย
นั่นที่ละวันตัวเอาซะเด้อ เก็บ
ถอนเอาเลย
ถอนเอาเลย นี่ นี่พี่น้อง
เอาไปแกง
คือแบบทับซ้อนเลย
มันก็บ่ถือว่าเฒ่าเด้อค่ะ ไปให้
แกงได้
แม่อยู่บ้านแกง
เห็ดกระด้างเขายังกินเหรอ
แม่นจ้ะ นี่ก็ต้ม
แม่นจ้ะ โคตร
นั่น
นั่นเต็มตาจ่อย
เสยละเนาะ
นี่ เป็นจั่งใด
เสยเป็นได
เบิ่งสาวเดือนย่างจอบแฮงขนาดเลยพี่น้อง เมื่อยแฮง มื้อนี้เอาแฮงขนาดเลย อุ้ย ใบตอง บ่มีลมจริงๆ เลย
เอ้า พี่
อิหยังล่ะสาวเดือน
พี่เห็ด
ฮะ โอ้ย ว่าสิพาหลบเลยได้นี่ อู้ หลายบ่ โอ้ย นี่ ดอกหนึ่ง
คุณได้เนี่ย
โอ้ย กลางโพนจุ้ง หาดีดิ หึ เอียล่ะ โอ้โห พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวๆ คักบ่ คักบ่ อิหยังล่ะ
จะเพิ่มเห็ด ไหน
โอ้ย โอ้ย จุ้ม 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 จุ้ม
ตัวบอก ตัวบอก ตัวพี่ พี่บอก พี่
แม่นบ่
ยังไม่ต้องเพิ่งเคลียร์ไปเลยไป นี่
โอ้ย โอ้ พี่ชิว เดี๋ยวชิวเลย
จ้า
เอาเลยหมู เปิดดิ โอ้ย งามเลย
โอ้ ว่าสิเมื่อแล้ว สิเป็นลมแล้วค่ะ เมื่อย
เมื่อย รูปปอกคือเก่า เอ้า ยังหมานคือเก่า
เอาเถอะเนาะ
เอาเลย เอาเลย
สั่นโถดๆ เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว เหงื่อออกหลายเนาะ อากาศร้อนแฮง มันขึ้น
นี่ก็ได้ขึ้นบ่
เสียงใบตองตั้งแฮงคักเด้อ
แม่นจ้ะ มีเหี่ยว มีเฒ่า มีใหม่ นี่นะ
ไปเบิ่งหลังโพนเนาะ
เอาคิดว่าเพิ่งเพิ่งนี่คิดว่าเห็ดยางนี่
ต้อง
มันจะเอาเดี๋ยวนะ
เป็นจูมไปเรื่องนี้ เป็นแถวเลย เอาเร็ว หอนแฮง นี่ไงบอกไหม นี่ครับ
โอ้ยมันลมแล้ว
อ่ะขึ้นมา
แดดเอาแห้งแล้วเนาะเออ
เอาดี รถเฮาอยู่ใกล้เติบเลย
เอาจะหอดเลยหอดเลย
กลับบ้านแล้วครับผม นี่ความหมานวันนี้เด้อครับผม เฮ้ยพี่น้อง
สองตา
ถึงบานถึงจูมสองตาครับผม เต็มนี่ก็ย่างไปย่างมากันยุบลงใจ
แม่นค่ะ
เหี่ยวเมดครับผมห่อนแห้งวันนี้เนาะ
แม่นค่ะ
กลับบ้านก่อนไปกระบอกกันในคลิปหน้า เมื่อยพี่น้องเมื่อยแห้งก็อยู่บ่ออกนั่นแหละ ดีแต่เอาน้ำมาหลายเนาะเดือนมื้อนี้
ค่ะเอาอู้ยเอาแดดแห้งเพิ่นสิตกก็บ่ตก
พกน้ำพกเกลือแร่มาหลายมื้อนี้ก็เลย
ค่ะ
ให้แน่ขึ้นกระสันเอาไว้เป็นลมแดดห่อนแห้งมื้อนี้
เป็นตะไลอยู่นี่
ไปกลับบ้านเนาะ
ค่ะ
ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมในคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ